ละครสั้น FC เรื่อง วัดร้างไปทำอะไรดีกว่าครับ เฮ้ย ทำงานคอนเสิร์ตเสร็จแล้วมาล่าท้าผีหน่อยดีกว่า ที่นี่ฉันไม่เนี่ยวัดร้าง แต่ว่าก็ไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนนะ โอ้โห อยู่ข้างๆร้านขายกาแฟนี่นา สวยไหมเนี่ย ก็ทรงสวยอยู่นี่นา ฉันว่าจะขึ้นข้างบนซะหน่อย ไปดูหน่อยดีกว่าว่าสวยจริงๆไหม ตีระฆังได้ด้วยแฮะ แต่ ไม่รู้แหละ วัดร้างไม่มีอะไรน่าจะแตกต่างนะ มีเป็ดให้ฉันด้วย โอ้ นี่ก็สวยเหมือนกัน มีของเอาอะไรมาไหว้อ่ะ โห สวยมากเลย มีอะไรอยู่ไหมนะ อ่ะ ลืมไป ฉันเอาแจ็คแพดมาด้วยเหรอเนี่ย อุ้ย ตรงนี้มีอะไรด้วยเนี่ย ไม่สำรวจหลายที่ยัง ตรงนี้ก็จะเป็นกุฏิ โอ้โห กุฏิ ฉันจะไม่ ฉันจดรายงานไม่ได้หรอก ฉันไม่จด มีอะไรไหม ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยที่นี่ มีให้เรานั่งดูด้วย อืม มีอะไรอีกไหม ไปดูตรงนี้หน่อยดีกว่า นี่มันคืออะไรกัน อ๋อ ตรงนี้ก็ทำงานศพกันเหรอ มันน่ากลัวเลย จากนั้นบรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไป มีหมอกสีขาวเข้ามา เกิดอะไรขึ้น ทำไม เป็นแบบนี้ แล้วนี่ทำไมธูปมัน เปลี่ยนไปขนาดนี้เนี่ย หรือว่าฉันจะเดินดีเข้าให้แล้ว เฮ้ย น่ากลัวจัง อืม ทนไม่ไหวหนีดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย นี่เข้าห้องน้ำ โอ๊ย ปวดฉี่จนได้ ห้องน้ำ เฮ้ย ห้องนี้ไม่สะอาด เข้าดีกว่านะ เฮ้ย น่ากลัวจังเลย ที่เขากำลังเดินไปอยู่นั้น ก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ตัวขาวซีดเผือด เธอเป็นใคร เฮ้เฮ้เฮ้ เธอรู้จักอำนาจใช่ไหมล่ะ แล้วเธอมาที่นี่จะเพื่ออะไร เธอจะมาบอกว่าฉันจะฆ่าเธอ เธอมาที่นี่เพื่ออะไร ฉัน ฉันอะเลิกงานแล้วฉันจะมาดูวัดไง แหมแหมที่นี่เป็นวัดร้าง เธอไปดูที่อื่นก็ได้นะ ไม่ต้องมาดูวัดร้างอ่ะ อ่าเอาเป็นว่าฉันไม่ฆ่าเธอแล้วกันฉันให้โอกาสถ้าเธอมาครั้งที่สองเธอตายแน่ อุ้ยผีใจดีจัง อ่าบ๊ายบายนะผี จำไว้นะ ว่าของผี นางผีนั่งไปแล้ว รีบกลับ รีบกลับไปร้านอาหารเลยแล้วกัน น่ากลัวจัง น่ากลัวจนแทบไม่อยากมาเลย แล้วคนอยู่ไหมเนี่ย ไม่รู้สิ ไปกินร้านอาหารหน่อยดีกว่า อุ้ยมีคนอยู่พอดีเลย ฉันว่าจะกินก้างปลา โอ้โห ร้านขายซูชิ โอ้โห น่ากินจัง งั้นกินเลยละกัน โอ้โห มีอะไรไหมเนี่ย น่ากินทุกอย่างเลยเนี่ยนา อร่อยมากเลย ได้สองแฝดนั่งทำอะไรกัน ไปนั่งคุยด้วยหน่อยดีกว่า สวัสดีค่ะ แหม วันนี้แต่งตัวหล่อจังเลยนะคะ เออ ผมไปทำงานคอนเสิร์ตนะครับ อ๋ออ๋อเดี๋ยวฉันไม่ดูบ้างนะคะวันหลัง เออมา เออ ตรงวัดนั้นน่ะ ฉันเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องมันร้างเพราะเหตุนี้แหละ มีผู้หญิงคนหนึ่ง ไปที่ นั้น แล้วอยู่ดีๆเธอเข้าห้องน้ำปุ๊บ เธอจะออกห้องน้ำ เธอก็ออกไม่ได้ยังไงล่ะ ฮะ เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้เหรอ ใช่ใช่ เธอขอความช่วยจากคนอื่น ก็ไม่มีใครช่วยเหลือ จนทำให้เธอ หายใจไม่ออกเสียชีวิตยังไงล่ะ มันก็เลยปิดร้างมาหลายปีแล้ว อ้าว ไม่บอกมา แหมแหมแหม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังอร่อยอยู่เลยอ่ะ อ่ะ ฉันกินอิ่มแล้ว ขอสรุปยอดทั้งหมดได้ไหมครับ อ่า สองร้อยบาทค่ะ ครับ โอเคครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ ครับครับ กลับร้านอาหารของเราดีกว่า เพราะว่าเราอยู่ที่นั่น เราสมัครงานที่นั่น เราจะไม่มาที่นี่แล้ว โอ้โห ดูน่ากลัวเป็นบ้าเลย ไปดีกว่า บรรยากาศยังไม่หายอีก บรรยากาศก็หาย บรรยากาศกลับมาแล้วนี่ว่า แลบลิ้นคนดูอื่นดีกว่า แหม่ว้ายตกใจหมดเลย อ้าว ไปทำงานโรงงานอะไรมาคะ เออ ฉันอะทำงานโรงงาน เออ ผมทำงานโรงงาน คอนเสิร์ตนะครับ อ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะ ผมเพิ่งกลับบ้านมานะครับ อ๋ออ๋ออ๋อแล้วเราก็จะปิดแล้ว ไปข้างบนกันเถอะ ร้านเราก็จะปิด น่ากินทุกอย่างเลยนั่นแหละ กลับบ้านดีกว่าลงไปกลับบ้าน ที่นอนมีที่นอนไหมเนี่ยวันเนี้ย บอกมีที่นอนไหม โอเค ไม่มีใช่ไหม นี่ ไม่มีที่นอนก็ช่างบ๊ายบาย